Tadi kan lemas kan gara-gara badan aku dingin kan sampai gemetaran di motor tadi. Maka aku udah buka A C dari tadi.
อ่า
Yo.
คนจริงมาเก็บคอยนั่นไงมันมากดไรเดอร์วะ
Oh my god, too many people here, I think.
กดไรเดอร์มา
What?
เออเราไม่ค่อยได้ขึ้นรถไฟกันเลยเนาะ
อืมไม่ได้ขึ้นเลยแหละ
อืม คราวนี้ใครเก็บคอย เพื่อนร่วมทีมเหรอเธอ
ฮะไม่รู้โซแบ็กโซแบ็กเก็บมั้ง
ผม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 
อ๋อสไปเก็บโอเค
เปลี่ยนกันถือไหมครับจะได้เพิ่ม เกาะ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย มาโยนทิ้งกันได้ด้วยเหรอ
ได้
เออก็ดีเนาะ ลังเลอยู่ซื้อคิว ซื้อไปชอบเจอ
เพื่อนโดนไม่ได้วาง
อันนี้มีโกเท่าไหร่อ่ะ
สี่พันสาม
อ๋อ
รวยเวอร์
<laughs>
ไม่เลยหรอกทีแรกแม็กห้าพัน
ผมมีอยู่พันหกเอง
<laughs> ต้องไปเปิดตู้เซฟบ่อยๆปั๊มเงินได้เหมือนเดิม
เออผมไม่ค่อยได้เก็บเลย
ไม่ได้เก็บ แต่เปิดตู้เซฟมันก็ขึ้นไว้
สงสัยต้องซื้อพีคิวแล้ว ไม่เจอไม่เจอ เอ๊ะการ์ดอันนี้ไปไหน
What's that?
ก็ลงข้างล่างไง
อ๋อ
มันจะมีเหมือนกันแหละ
รู้แล้วต้องใช้ปืนไหนสติกเกอร์ เอ อาร์ นี่ เอ เค ไม่ไหว เอ เค จริงๆมันต้อง regen จะโหด
หายากอ่ะ
เออ Legendary นั่นนะคือแบบโมมาเต็มอ่ะ
เนมิซิส จะเหรอ เอ อาร์
เออเนมิซิสอ่ะ
เอา แลกกัน
เนี่ยมีมี มีนั่นละ มีสติกเกอร์เอ
หนูมีสีม่วง
อาร์ แล้ว โอเค ไหนวะอ๋อกล่องอะไรวะ
เพราะคนมาเหรอ
อ้าวกล่องว่า
เธอเอาไว้ไหนอะ
อ้าว ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไง
โอเคโอเคมันหายแล้วมั้ง
อันแรกกัน
โอเค
อันนี้
โอ้ยแจม สติ๊กเกอร์ epic เอ้ยเอา shockwave ไปด้วย
อืม ลงข้างล่างตรงไหนอะ
ใน shockwave ก็มี ซื้อ Big Shield ไว้จ้ะ ซื้อ Big Shield ไว้อุ่นใจ ซื้อมาสามเลย มีแล้วอุ่นใจ ให้ Big Shield ทีมเลยก็ได้ สักเวฟครบยัง
ยัง
ammo ตอนนี้ max ละ ammo นะ แอล ก็มันเหมือนมันมีที่ที่อัพอัพอัพอาวุธเหรอ ตรงไหน
อยู่ข้างล่างไงตรงห้องเมื่อกี้แหละ
อยู่ล่าง เออนั่นอะ
ไหนห้องไหนห้องอ๋อห้องอ๋อห้องนี้เออ
มี
ห้องนั้นแหละทางซ้าย
จะว่าจะมาอัพอยู่ scope ไม่เอาอ่ะมันถอน scope ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
ถอดได้ครับถอดได้
ถอนยังไงอ่ะมันมันมีให้เป้าให้เลือกถอนยังไงอ่ะ
ก็ก็เลือกอันใหม่ไง
อันซ้ายสุด
ใช่ไหม
ไม่ใช่มันมี scope ให้เลือกอะสี่อันอ่ะแบบเราจะไม่เอา scope อ่ะ
ก็กดอันเดิมแล้วก็กดรีมูฟ
ถอด
กูยังไงอะโซแปททำให้หน่อยดิไม่รู้งงวะ ยังไงวะ
กดกดกดที่ไอของที่เราใส่อยู่อะครับ
เพราะ กดกดไอ้ตรง
เราใส่เนี่ยอย่างเช่นคุณคุณคิงใส่
อ๋อนี่ไง
เอ หก อยู่คุณคิงก็กดเอ
อ๋อรีมูฟเหรอ
หก
ไหนรีมูฟเป็นยังไง
เออ จะกดที่ไอที่ใช้
เออใช่แล้วกดรีมูฟ
อ๋อกดได้ใช้อยู่
อยู่อ่ะเธอใช้อันนี้ใช่ไหม
ใช่อ๋ออ๋อรีมูฟโอเค
เนี่ย
โอเค รีมูฟไม่ต้องเสียโกเหรออุ้ยดี ไม่ไม่ค่อยอยาก
ไม่ต้องติดแบบว่ามันมี
โอเค แล้วก็เป้าไม่เอา แล้วก็เอา reload ไว้แล้วกัน magazine ไม่ต้อง นี่ magazine กับ reload ไว้อะไรดีวะ
แล้วแต่แล้วแต่เราแล้วแต่สถานการณ์มากกว่าผมมองว่าบางปืนก็ใส่ reload ไวไว้อีกอันหนึ่งก็ใส่ กระสุนเยอะไว้อะไร
โอเค
มีคนมาหาเราครับ
ไม่เคยไปรถไฟเลยอ่ะ
ช็อต
สักหน่อยดิอึ๊บ
shotgun ต้องเอา
เออ
เอาลูกกระสุนเยอะ
อ๋อ ขึ้นรถไฟอยู่นะ
รถไฟ
อันนี้มันคืออะไรอ๋อ
ไปรถไฟ
จะตามไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา shotgun ลูกกระสุนเยอะดีกว่า เพิ่ม magazine
อ๋อ มีรอยเท้าอยู่ข้างล่าง เขายิงกันอยู่ข้างล่าง ฮึบ บอกเลยเฮียตก
ลูกกอดลอยฟ้านะ อยู่ที่สกาย
เจ็บมากครับเจ็บมากเจ็บมากจนก่อแตก
เท้ายังเหลืออีกตัว อ้าวตายหมดเลย
โอ้ยปืนดีวะดีวะ
คนดีอะเนี่ย
<laughs> มันได้ของดีมาวะ
ไอ้มันมีกล่องบนรถไฟอะแต่เราไม่ได้อยู่ในจุด
ช้อนกันทอง
เปิดของอยู่ ไปคิวเลยเดี๋ยวไม่คิว ทิ้งไปเลย
อ่าเออเออ
มีเหรียญนะครับ
โอ้อ๋อยึดธงพวกไอ้พวกเนี้ยมันได้ของดี
เราอะ ฮะ
เนี่ยมีมี เอ เคอยู่เล่นไหมใครจะเล่นไม่เล่น
มี มีให้ยึดธงด้วยเหรอ
ไม่ยึดธงแบบ
อ๋อเกาะลอยฟ้าเหรอ
เออ เอ เค อยู่ข้างบนนะใครจะเล่นไม่เล่น แฮมเมอร์ ไม่ใช่ทีมผิดนี่หว่าชื่ออะไรวะ เนมิซิส เอ อาร์ ลองยิง เฮ้ยแต่มันโหดเลยนะเอาไป regen เล่นบาโซแบทหรือไม่เล่น
ได้เดี๋ยวขึ้นแบล
โอเค อ๋อมันโหดเอาไป regen เท่านั้นถึงจะโหด ไม่ไป regen ไม่โหดอะ epic ยังไม่ค่อยโหด
สามเจ็ดเลยนะ
ได้เหรอผมว่าก็ได้อยู่ก็ได้ได้อยู่
สาม สามสิบห้านัดด้วย แจม
อืมแปะแปะไป
ดูข้างบนก่อนดีกว่า
ใช้ตามสถานการณ์
เดี๋ยวไม่คิวเลยมีไม่คิวไม่ใช่เหรอน่ะกล่องอ่ะถือมาเลยทิ้งมาเลย
ใครไม่เต็มอ่ะ
เอ้ยไม่คิดแต่พันไม่คิดไปเลย เหลืออีกสองทีมแล้ว เธอไปอยู่ข้างบนก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บของกันมาหนึ่งเดี๋ยวกลับขึ้นไป อ่าดูไว้
วงมันไปฝั่งนู้นนะครับจริง
โอเค ไหนวะที่ shotgun regen อยู่ไหน
ไปหมดแล้ว
อ๋อทีมเก็บไปแล้วเหรอน่าจะบอกก่อนได้ไม่ต้องลงมา
อ่ะเราไม่ถาม
ก็เธอไม่เคยแค่
มาปุ๊บเก็บปั๊บ
ทีมไวไง
ๆผมหาโต๊ะ ไอ้นี่ไม่เจอว่ะ
เอาไม่พันไม่คิดไปละพันเลยไปเลย
อยู่ตรงไหน
มีไม่คิดอยู่
เพื่อนมา โอ้ยเสร็จแล้ว มันไม่เก็บไว้ล่ะ
อ้าวก็เก็บอยู่ในเมื่อกี้นี่
อันเดียวเหรอ
โอ้โหอันเดียวก็ได้แหมไม่คิดว่าใช้ทุกอันเลยเก็บมาแล้วเก็บครบมาแล้วมันเหลือมีแค่นั้น เฮ้ยมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
ใช่ เฮ้ยเท้าซ้ายไป อืมแอบมาย่อง ซ้ายไปดิ ไป เฮ้ย
ไกลมากไกลจัด
มาว่ะ
หนีหนีไปหนีไปเลย โอ้ยโดนโดนลุมสองเออสเปคยิงมันสัใจโอเคโอเค
เฮ้ยอย่ายิง
สแปนหนีก่อนสแปนหนีก่อนได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคโอเค ไปเลยสแปนไม่ได้ไม่ได้สแปนไปเลยไปเลยไปเลยมันมามันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเลย อยู่หน้าสอง โซโซ่โซโซ่
เอา อยู่บนหลังคา
ได้เหรอโซแบทโซแบทยิงมันโซแบทยิงมันเถอะโอ้
อือหือเป็น
ไม่เป็นไร เอาเลยเข้าเลยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวไอ้เหลือสองเหลือสอง
เฮ้ย สอง
เห็นคนเดียวตอนแรกเห็นคนเดียวมันกลางโล่มันกลางโล่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บคับช็อกไว้เข้าวงแล้วค่อยไปพันไม่คิด เออที่แอบหาที่แอบเลย โอเคแอบหลังหินแอบหลังหินเนี่ยได้ได้พันเลยพันเลย เออ
มันชุบเพื่อนมาวะน่ะ
เออมันช่วยเพื่อนต้องปล่อยมัน
ชุบแล้วครับชุบแล้ว
โอ้โถ
ต้องยอมปล่อยอ่ะ
อืม
Oh, in run, run,
อย่าลนเลยวะ เอ้ยคน วะ
Coming, coming to you one.
มาเหรอ ช็อตกันสามนัดเองง่ายเดี๋ยวเปลี่ยนแอมโม เออนิดนึง วาย
Nice.
เปลี่ยนแอมโมปึ๊บ
Two people coming, two people coming.
แหม อีกคนนึงยืนเล็งเลยอ่ะ อือหือ แจมลงแจมลง
On the right, on the right. Run, run.
เออ
ตัวเดียวครับตัวเดียวตัวเดียว สวยครับโอ้โหตึงจัด
Let's go. Let's
ไหนซื้อ
เอ
go. Oh my god.
อะไรครับเนี่ย
So bad.